ยัง กลับบ้านไม่ได้เลยนะครับติดฝนนะครับ รอฝนหยุดก่อนแล้วรอให้มันเบาลงกว่านี้นะครับถึงจะกลับบ้านกลับช่องได้นะครับ การทำงานก็ว่าเหนื่อยแล้ว นะครับมาเจอฝนยิ่งเหนื่อยกว่าอีกนะ จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจจะไปนั่นไปนี่ ไปนู่น ไปโน่น ยกเลิกหมดนะครับเพราะฝน เพราะน้องฝน นะเพราะน้องฝนนะครับ เสื้อกันฝนก็ซื้อนะ แต่เก็บไว้ที่ห้อง ก็ไม่เข้าใจ ว่าจะซื้อมาเพื่อ แต่ตอนพกมาก็ไม่ตก พอไม่เอามาแล้วตกตีจังนะ เข้าใจชีวิต ของเรา ชีวิตทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนนะครับมันไม่แน่ไม่นอน เรื่องบังเอิญเรื่องที่ไม่คาดคิดที่ไม่คาดหวังไม่คาดฝันเนี่ยมันมาทุกเวลานะครับ ออกจากปากเกร็ดมาถึง5 แยกไม่มีฝนนะครับจะเข้าสะพานใหม่ ตกซะงั้น ตกซะงั้น นะ จุดหมายปลายทางคือห้วยละแหงจตุโชค ซอย 5ก็ไปไม่ได้แล้วต้องยกเลิก เนี่ยเพราะน้องฝนเนี่ย ตกทำไม ตกทำไม วันนี้ งานกรุงเทพก็มีงานว้าวงานว้าว นะเจอแบบนี้นะครับงานก็ต้องปล่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า ราชการกทมกรุงเทพมหานคร อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ไปเปิดมาเรียบร้อย แล้วมาเจอฝนอย่างเงี้ย นะ เพื่ออะไรอ่ะ นะไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจจริงๆ นะครับ ตกมาทำไม ตกมามันไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นนะ หน้านี้ก็เป็นหน้าเกี่ยวข้าวด้วย นะหน้ากู้ข้าวเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวข้าว นะ ทุกวันนี้ก็โดนอะไรมาเยอะแยะ นะ ยังมาเจอภัยธรรมชาติ ฝนตก ข้าวก็ราคาต่ำอยู่แล้ว หวังว่าภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ฝนคงไม่ตกนะครับตกที่กรุงเทพก็พอแล้ว ตกมาได้ตกมาเพื่อ แค่นี้มันก็สุดจะทนแล้ว ปัญหาชีวิตมันก็มีปัญหาเยอะแยะอยู่แล้วมาเจอปัญหา จราจรมาเจอปัญหาฝนตก ฝนตกแล้วก็ทำให้รถติด นะครับ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะ ถนนลื่น ไม่เข้าใจ เรื่องบางเรื่อง มันบังเอิญตลอดเวลา นั่งอยู่กับป้าย BTS สายหยุดสะพานใหม่ ไปไม่ได้ รอให้ฝนตกนะ ก็เหมือนเวลามันหยุดเดินเลย ต้องมานั่งรอให้ฝนหยุดตก ไปก็เปียก เสื้อกันฝนมี ก็ไม่ได้เอามา ปัญหาชีวิตทั้งนั้น หมดกันการเดินทางหมดเลย วางแผนโน่น แผนนี่แผนนั่นแผน2แผน3แผน4แผน5ไม่ได้ไปสักแผน หยุดลงเพราะฝนนั่นแหละ โอ้ แปลกๆนะ อ้าว พระพิรุณพระพิรุณ พระเมขลาแล้วพระราหู พระรามสูร นะครับ เมขลาก็เล่นแก้วเล่นแหวน โอ้ โดนยิงกันแล้ว นะ จบการบรรยายไปแค่นี้นะ ผมได้คำเดียวว่าเซ็งมาก